<laughs> ถูกเปล่า ครับ วันนี้แต๊งค์กิ้วจะมาทำอะไรครับ
ต่อที่ซอ
ต่อจิ๊กซอว์ให้เพื่อนๆดูนะ jigsaw นี้แต๊งค์กิ้วได้มาเป็นแบบว่าเป็นไม้แท่งๆ ใช่ไหม
ใช่
ที่ไม่ใช่แบบ jigsaw ที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วต่อเข้าหากัน อันนี้เป็นไม้ ให้แต๊งค์กิ้วแบบว่าซ้อมต่อก่อนได้ไหม มันง่ายๆ basic โอเคไหมคะ แต๊งค์กิ้วต่อได้ไหม มีสองด้านด้วยนะ อีกด้านหนึ่งเป็นม้าลาย เดี๋ยวให้แต๊งค์กิ้วต่อให้ดู อ่ะ แต๊งค์กิ้วต่อเลย
ต่อต่อ
อ๋อ แต๊งค์กิ้ว เคยซ้อมต่อมาแล้ว แม่ไปทางนี้
อันนี้คือลองนี่
อืม
อันคือลองนี่ อันนี้คือลองนี่ อ่าวไม่ใช่นี่
ใช่ไหม
ใช่ถูกแล้ว
ถูกไหมอ่ะ
ถูก
แน่ใจนะ
แน่ใจแต่อีกอันนึงอยู่ในนี้
แล้วลองหาดูสิ มีกี่อัน
ได้แล้ว
<laughs> ถูกเปล่า ถูกไหม เอ๊ะนะหันมาให้เพื่อนๆดูจิ เป็นเต่ายังไง นี่ใช่ไหม น
เต่าที่หนูชอบเลี้ยงีแต่หนูมีรู้นี่
่ โอเค นี่ไง มันก็จะเป็นแบบเต่าอย่างนี้สำหรับเด็กนะ
แม่คะเดี๋ยวมันง่วง
โอเค แม่ระวัง นี
แม่เดี๋ยวมันง่วง
่ เออนั่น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 นี่แล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแต๊งค์กิ้วต่ออีกฝั่งหนึ่งให้เพื่อนๆดู อ่ะ ลองสิ
มันต้อง
เฮ้ย ไหน <laughs> ไหน ไหน ได้ไหม
อาจจะง่ายก็ได้นะ
ฮะ
ม้าลายอาจจะง่าย
อาจจะง่าย โอ้โห หนูซ้อมมาแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
อ่า ซ้อมมาแล้วไหน อ้าว คะก่อน คะก่อน คะกัน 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 เออ คะกัน คะกัน เอาวาง เอาไหม เอานั้นมาวาง อ่ะ คะกัน คะกัน อ้าว
หนูชอบค่ะอาการอยู่นะ
ใช่ อ่ะ เลือกเลย เลือกเลย
อื
อ่ะ ดูซิม้าลาย
ม
แต๊งค์กิ้วนะ
ไอ้เมื่อกี้หนูบอกว่าหมู
เดี๋ยวที่ดูสิ อยากต่อ อยากต่อให้เพื่อนๆดูอ่ะ
อ้าวไม่ใช่นี่นา
ใช่ไหมคะ
เมื่อกี้หนู เกือบไม่ถูกอะเพราะเพราะว่า
เหรอ
เฉียงนี่มันต้องเอาไว้ตรงนี้นี่
ทำไมหนูวางเอียง
ถ้าเราชอบวางเอียงอะ
อ่ามันก็ไม่ตรงล็อกสิคะลูก
ก็มันตรงล็อกเหมือนกัน
นะได้ไหม ได้ปลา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 ม้าลายกับเต่าอันไหนจะนานกว่ากันนะ ไหนต่อนานกว่ากันนะ
มันมีอีกอันตรงนี้อ่ะ
อาหาดูสิอยู่ตรงไหน บ่อน้ำเหรอ มีเปล่า ต้นไม้อยู่ตรงไหน นี่ไงต้นไม้ต่ออยู่ตรงนี้ เราต้องขยับเข้าไปหรือเปล่าใช่ไหม เออ หัวหัว ตัวตัวคอคอ
คอไหน
คอม้า
ไหน
ตัวม้า <laughs> ใช่เหรอ
ค่ะ ตลาด
สลับ
อันนี้อยู่ตรงนี้
อืมอ้าวก้นม้าหาย
อันนี้ก็อยู่ อืม
โอเคโอเคโอเคได้ยัง ได้ไหม เย้ไหนดูม้าดิ <laughs>
หนูชอบต่อ
ก็หนูชอบต่อใช่ไหมหนีม้า
นะคะระวังมันง่วง
ได้ครับไหนดูม้าอ้ามดูตรงนี้ก็ได้นี่ม้าอ๋อม้าก็สวยเป็นม้าอย่างดีเลยนะอันนี้แม่แอมซื้อมาให้ แต๊งค์กิ้ว ลองต่อดูก่อนใช่ไหมคะเพราะ แต๊งค์กิ้ว อยากต่อ jigsaw แล้วเดี๋ยวแม่แม่แอมจะซื้อ jigsaw แบบว่าที่มันเป็นสี่เหลี่ยมที่ต่อ ของเด็กอะมาให้ทดลองนะอันนี้ทดลองต่อไม้แต่ว่าสองด้านเลยนะสีดีมากแล้วก็แบบแววมากเงามากไม้นี้ ชอบไหมคะ
ชอบ
เก่งไหม
เหมือนไม้ไอติมเลยเนาะ
เหมือนไม้ไอติมเลยเหรอคะ
ใช่
โอเคคลิปนี้แต๊งค์กิ้วมาต่ออยากให้ต่ออยากให้เพื่อนๆดูใช่ไหม อ่ะโอเคต้องกิ้วต่อเสร็จแล้วสองรูปบายบายเพื่อนๆก่อนครับ
เพิ่งต้องต่อเยอะๆก่อนสิ
โอ้อยากต่อเยอะๆอีกเหรอโอเคโอเคต่อเลยค่ะเพื่อนๆดูครบแล้ว บ๊ายบาย
บายบาย
บายบายเดี๋ยวแต๊งค์กิ้วจะต่อต่อนะต่อเรื่อยๆแค่นี้นะคะคลิปนี้